มาดู น้องเซนกับ น้องเซฟว่ายน้ำแข่งกัน
ผมดำน้ำเก่ง
อ่ากล่องเหลืองไหม ยัง พร้อมยังอ่าไปกลับเข้าไปขอบขอบสระก่อน เซฟต้องต่อให้น้องออกตัวก่อนทางนี้ย้อนแสงนี่
เจ็บ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ใจหัวใจ พระอาทิตย์อยู่ทางไหนอ้าวมา พร้อมยัง
ดำน้ำเหรอ
ว่ายที่
ดำน้ำ
ว่ายท่าอะไรก็ได้เอาไปของน้องปล่อยมันมันจะว่ายท่าอะไร อ่าเตรียมพร้อมให้น้องเซนออกก่อนหนึ่งสองอ๊บอย่าไปหัวเราะมันสิ อ้าวมาพี่เซฟมันมาครึ่งสระแล้วลูก อะไร ขี้โกงเอาไม้ไป เราเริ่มต้นท่าอะไรก็ไปให้มันสุดสิ เอาไหม นักกีฬาถ้ามันยังไม่ถึงขอบสระยังไม่รู้ผลไปของเราเรื่อยๆอย่าไปกลัวเอา
มันดึงขาผม
เซฟหยับขยับให้น้องหน่อย เตรียมตัว ออกท่าอะไรก็ไปเลยเอ๊บ
ลองก่อน
เตะขาให้แรง เตะให้แรง เตะให้แรงเออนั่นแหละขา นั่นแหละมองไปเท้าไว้เตะไปเรื่อย หายใจลึกๆไม่ต้องรีบไปเอาพี่เซฟมาแล้ว มันมาแล้วฟรีสไตล์มาแล้ว อ่าเห็นไหม ใครถึงขอบก่อน ใครถึงขอบก่อน
ผม
จบการรายงานข่าวจากสระโนเบิล ใครชนะ
ผม